เครื่องยับยั้งเชื้อโรคในอากาศด้วยแสง ยู วี ซี จาก Philips พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เหมาะสำหรับการใช้งานในบ้าน มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวคุณ แล้วกลับมาใช้ชีวิตกับคนที่คุณรักได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น ด้วยขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบาและใช้งานได้อย่างปลอดภัยต่อคน สัตว์เลี้ยง และต้นไม้ แม้อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ทำให้สามารถใช้ได้กับทุกห้องที่บ้านคุณ ด้วยแผงควบคุมที่ใช้งานง่าย มาพร้อมกับโหมดการทำงานเรียบง่าย เพียงกดปุ่มเปิด เครื่องจะเริ่มทำการยับยั้งเชื้อโรคในอากาศ โดยมีไฟแสดงสถานะการทำงาน เพื่อให้คุณทราบขณะเครื่องทำงาน สามารถตั้งเวลาการทำงานได้ถึง สาม ระดับเวลา เพื่อให้เหมาะกับขนาดห้องที่หลากหลาย มีโหมดเงียบ ช่วยลดเสียงในขณะทำงานสำหรับช่วงเวลาที่ต้องการความสงบ ด้วยเครื่องยับยั้งเชื้อโรคในอากาศด้วยแสง ยู วี ซี จาก Philips การยับยั้งเชื้อในอากาศของคุณไม่เคยง่ายขนาดนี้มาก่อน เพียงแค่เสียบปลั๊กเปิดเครื่อง แล้วกลับไปใช้ชีวิตพร้อมอากาศที่ปลอดภัย มั่นใจกว่าเดิม